สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามดึกนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังข่าวสั้นของมี่อัพ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สำหรับข่าวสั้นวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับพระราชินีค่ะ เมื่อวานนี้พระราชินีทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์เทศกาลแฟชั่นอิสลาม กรุงเทพปี สองพันยี่สิบสี่ หลายครั้งหลายหนเลยนะคะ จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่ในหลวงกับพระราชินีได้ทำท่า หรือว่าการแสดงความเคารพในศาสนา ของอิสลาม แล้วก็มีการพูดคุยนะคะว่าในประเทศไทยเรานั้นมีการเอื้อพยายามที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นศาสนาอิสลาม อันนี้มี่ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าเพราะอะไรทำไมถึงได้มีการวิพากษ์วิจารณ์แบบนั้น บางครั้งก็จะมีการนำรูปของในหลวงหรือพระราชินีหรือว่าลุงตู่นะในสมัยของอหตเนี่ยจะเห็นบ่อยมากเลยจะมีคนปั่นกระแสว่าอหตนั้นเอื้อให้กับศาสนาอิสลามมีการสร้างมัสยิดมากมาย เพื่อที่จะล้มล้างศาสนาพุทธอันนี้ก็คือไปกันใหญ่แล้วนะดังนั้นวันนี้มันก็เป็นเรื่องของแฟชั่นนะหลายๆคนจะได้เข้าใจให้ตรงกันนะก็เป็นเพียงแค่ข่าวสั้นเนี่ยแหละ พระราชินีทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์เทศกาลแฟชั่นอิสลาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีของวันที่ สิบสอง ตุลาคม ก็เพิ่งจะผ่านมาในช่วงหัวค่ำนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขอเรียกสั้นๆนะคะว่าราชินีสุทิดา เสด็จไปพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของพระชายาในสุลต่าน แห่งรัฐปะหัง ประเทศมาเลเซีย ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร โดยมีพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหัง ผู้ก่อตั้งและประธานองค์กรอิสลามิก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลได้เข้าเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นได้เสด็จขึ้นไปบริเวณชั้นสอง โดยผู้ก่อตั้งและประธานองค์กร Islamic Fashion Festival กราบบังคมทูลแนะนำดีไซเนอร์และเหล่านักแสดงประกอบไปด้วย ดีไซเนอร์ชาวมาเลเซียและดีไซเนอร์ชาวอินโดนีเซีย นางสาวพิมนรี โหตะไวยทยากร เจ้าของแบรนด์เครื่องประดับพรีมัสจิวเวลรี่ประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีดีไซเนอร์ชาวมาเลเซีย นักร้องชาวมาเลเซีย และนักร้องชาวสิงคโปร์ ต่อมาพระราชินีสุทิดาเสด็จเข้าห้องเอมบาซี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ก่อตั้ง และประธานองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ ไอ เอฟ เอฟ จากนั้นทูลเกล้าถวายของขวัญจากแบรนด์ Royal Selangor แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับพระราชวงศ์จากรัฐต่างๆ ของมาเลเซีย ผู้ก่อตั้งและประธานองค์กร Islamic Fashion Festival แล้วทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัย มาในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จเข้าห้อง Royal Ballroom ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติมาเลเซียจบลงแล้ว พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ก่อตั้ง และประธานองค์กรได้กราบบังคมทูลรายงานและเปิดงาน Islamic Fashion Festival ไอ เอฟ เอฟ Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เสวยพระกยาหารค่ำพร้อมทอดพระเนตรวีดิทัศน์ และแบรนด์เครื่องประดับ Lotus Art de Vivre ประเทศไทย หลังจากนั้นทอดพระเนตรแฟชั่นโชว์ในชุดที่หนึ่ง แสดงถึงความมั่งคั่ง รุ่งเรือง เป็นการแสดงเครื่องแต่งกายพื้นเมืองที่ขุนนางมาเลเซียในสมัยก่อนได้สวมใส่ในงานพิธีการ แฟชั่นโชว์ในชุดที่สอง ลูกปัด แสดงผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์ชาวมาเลเซียที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลูกปัดหลากหลายชนิด และผ้าทอจากฝีมือของนักโทษในเรือนจำรัฐประหัง จากนั้นได้ทอดพระเนตรการแสดงขับร้องโดยนักร้องชาวมาเลเซีย วิดีทัศน์จากทีวีสารวักของมาเลเซีย และ ไอ เอฟ เอฟ รัฐประหังมาเลเซีย แฟชั่นโชว์ในชุดที่สามคือชุดราชินี แสดงผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์ชาวมาเลเซียที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแต่งกายของพระราชินีจากทั่วโลก แฟชั่นโชว์ในชุดที่สี่ มหาเทวี แสดงผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์ชาวอินโดนีเซียที่ใช้ผ้าทอลวดลายบาหลี ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรโบราณศรีวิชัยและมัชปาหิต ทอดพระเนตรการแสดงขับร้องวีดิทัศน์และแฟชั่นโชว์ อาทิการแสดงขับร้องเพลงโดยนักร้องชาวมาเลเซียและนักร้องชาวสิงคโปร์ วีดิทัศน์จาก Royal Selangor มาเลเซีย และ Rimas Jewelry ประเทศไทย ส่วนแฟชั่นโชว์ในชุดที่ ห้า แสดงเครื่องประดับจากแบรนด์ Primus Jewelry ประเทศไทย แฟชั่นโชว์ในชุดที่ หก เป็นการแสดงผลงานการออกแบบในชุดเจ้าสาว ของดีไซเนอร์ชาวมาเลเซียที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทะเลทราย และการแสดงในชุดสุดท้าย finale โดยนางแบบดีไซเนอร์ นักแสดงทั้งหมด ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จขึ้นบนเวทีการแสดงตามคำกราบบังคมทูลเชิญของผู้ก่อตั้งและประธานองค์กร เพื่อทรงร้องเพลงร่วมกับพระราชวงศ์จากรัฐต่างๆของมาเลเซีย และบุคคลสำคัญสำคัญชาวมาเลเซีย ทั้งนี้งาน Islamic Fashion Festival ได้ดำเนินต่อเนื่องมาโดยตลอดและกระจายออกไปในระดับนานาชาติ ได้นำเสนอถึงผลงานและนักออกแบบและแบรนด์ต่างๆ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แคเมรูน ฝรั่งเศส อินเดีย จอร์แดน โมร็อกโก ปาเลสไตน์ ด้วยการผลักดันที่มีการสนับสนุนจากเครือข่ายบุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งพระราชวงศ์ ผู้นำ นักการเมือง นักการทูต นักแสดง ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมต่างๆ ซึ่งผลงานของ Islamic Fashion Festival ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงแค่การเผยแพร่วัฒนธรรมอิสลามเท่านั้น แต่ยังได้สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรการกุศลที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กกำพร้า คนไร้บ้าน และผู้ป่วยโรคต่างๆอีกมากมาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระปรีชาสามารถทางด้านการทูต เพื่อเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศระหว่างมาเลเซียและราชอาณาจักรไทย ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกว่า หก ทศวรรษ จึงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นองค์ประธานร่วมงานกาลาดินเนอร์ และทรงเปิดงาน Islamic Fashion Festival ไอ เอฟ เอฟ Bangkok ในปีนี้ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหัง ซึ่งมีพระราชวงศ์ในระดับสูงจากรัฐต่างๆของประเทศมาเลเซีย เสด็จมาร่วมงานในครั้งนี้ อาทิ พระชายาในสุลต่านแห่งรัฐตรังกานู พระชายาในสุลต่านแห่งรัฐสลังงอ พระชายาในสุลต่านแห่งรัฐกรันตัน พระราชชนนีของสุลต่านแห่งรัฐกรันตัน พระโสธรเชษฐภคินีของสุลต่านแห่งรัฐปะหัง อันเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสองราชวงศ์ที่ดำเนินถักทอความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน ในช่วงท้ายขอเสนอภาษาบาลีวลคำ พระโสธรเชษฐภคินีอ่านว่า โส ธร เชษฐ ภ คิ นี ประกอบไปด้วยคำว่าโสธร บวก เชษฐะ บวก ภคินี โสธร บาลีอ่านว่าโสธระ ประกอบขึ้นจากคำว่า สมาน บวก อุทร สมานะ แปลว่าเสมอกัน เท่ากัน เหมือนกัน ลดรูปลงเหลือเพียงแค่สอเสือตัวเดียว อุทร แปลว่าท้อง แปลงว่า อุ เป็นโอ ก็คือ โอทร สะโอทร ก็คือสอเสือบวกด้วยโอทร กลายเป็นโสธร แปลตามศัพท์ว่าท้องเสมอกัน หมายถึงเกิดมาในท้องเดียวกัน คือมีพ่อและแม่คนเดียวกัน เชษฐะ บาลีก็คือเชษฐะ แปลว่าดีกว่า ในวงเล็บสิ่งหรือผู้อื่น ดีที่สุด เลิศ ยอด หัวปี พี่ชายหรือพี่สาวคนโต แก่กว่า แก่ที่สุด ภคินี แปลว่า พี่สาวหรือน้องสาว ซึ่งในที่นี้มีคำว่าเชษฐะ ขยายอยู่ข้างหน้า จึงต้องหมายถึงว่าพี่สาว ดังนั้น พระโสธรเชษฐภคินี จึงหมายความว่า พี่สาวคนโตที่ร่วมท้องเดียวกัน ดังนั้นในประโยคสุดท้าย พระโสธรเชษฐภคินีของสุลต่านแห่งรัฐปะหังนั้นก็คือ พี่สาวคนโตที่ร่วมท้องเดียวกันของสุลต่านแห่งรัฐปะหัง จะผ่านเลยไปก็รู้สึกคาใจนะคะ ว่าตกลงมันแปลว่าอะไรมันอ่านว่าอะไร สุดท้ายแล้วก็เลยกลายมาเป็นภาษาบาลีวลคำในช่วงท้าย ต้องขอขอบคุณเนื้อข่าวจากทางมติชน เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วรู้สึกอย่างไร สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้กับแฟชั่นในชุดนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ